การประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยณมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในการนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งนำโดยนายอดิศร นวนนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยเข้าร่วมประชุมพร้อมกันในวาระสำคัญเพื่อปรับแผนกลยุทธ์ขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งด้านการพัฒนาท้องถิ่นและการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามภารกิจมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พ.ศ. 2547 ที่กำหนดให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างภูมิปัญญาของแผ่นดินจึงถือเป็นกรอบแนวทางให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้ง 38 แห่งมุ่งมั่นนำอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยสู่สากลลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยองค์ความรู้วิชาการและขยายโอกาสการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ครอบคลุมทั่วท้องถิ่นไทย คณะบุคคลและประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากจังหวัดต่างๆอาทิจังหวัดน่านบึงกาฬบุรีรัมย์และปทุมธานีปปส.เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินสำนักงานเลขานุการพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์มีการจัดตั้งศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอนาโพในปี 2524 ภายใต้การส่งเสริมของโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยเป็นความภาคภูมิใจของชาวบุรีรัมย์ที่ได้ร่วมสืบสานพระราชปณิธานในการทอผ้าไหมและผ้าฝ้ายพื้นเมืองจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ